ว่าไง
ทั้งสามคนนะครับเป็นคนร้ายก่อเหตุ
มันจะต้องช่วยชีวิตมันหน่อยเอาเอาไม้ให้เจาะ
ปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนนะครับ แล้วก็ใช้มอเตอร์ไซค์สองคันตระเวนหาเหยื่อ
ทำไปได้ยังไงอะชีวิตคนนะ
ย่าน โชคชัยสี่แล้วก็
ทำไปได้ยังไง
ย่านลาดพร้าวรวมถึงเลียบด่วนไปประชาเกษตรนวมินทร์นะครับ
ทำไปได้ยังไงชีวิตคน
แล้วคนร้ายทั้งสามคนเนี่ยมีพฤติกรรมเจอเหยื่อตอนคืนเนี่ย
เอากับแก้วให้นายนะ ก็โธทำไปได้ยังไงเขาจะตายไปช่วยชีวิตเขาเอา
ช่วงหลังเที่ยงคืนไป ในที่เปี่ยวมืดเจอเหยื่อก็จะเข้าไปชาร์จ
น้ำไปกรอกปากเขาเนี่ย แล้วดูมันตั้งแท่นกูไม่มียศแล้วนะตำรวจกูเนี่ยดูมันทำ
ทำการปล้นเอากระเป๋า ตังค์แล้วก็มือถือเหยื่อขัดขืนไม่ยอมส่งให้ก็มีการใช้อาวุธปืน
แม่งเอ้ยชีวิต
ทุบตีทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ตามจับมือถือไปสามารถจับกุมได้ที่ซอยเสือใหญ่ครับ
ห้องทรัพย์โชคชัยเนี่ยไอ้คนรับของโจรก่อนเป็นผู้ต้องหาที่สี่ที่ห้าวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเขาจับก่อนแล้วขยายผลมาจับไอ้พวกนี้วันที่ยี่สิบหก ออกหมายจับมาจับวันที่ยี่สิบหกมันก็เลยสับสนว่าห้าแล้วผู้ต้องหาหนึ่งสองสามมาจับวันที่ยี่สิบหกแต่จริงๆบันทึกจับกุมเขาแยกกัน แต่ข่าวอาจจะงงนิดนึง เอ๊ะมายี่สิบห้าจับผู้ต้องหาสี่ห้าก่อนแล้ววันที่ยี่สิบหกมาจับหนึ่งสองสามแต่ในสำนวนเนี่ยบันทึกจับกุมมันตามลำดับอยู่แล้ว
เก็บไว้ในที่ก่อนนะ นั่งเรียงไปเรื่อยๆ เออ เอาร่มเกล้านี่นู่นก็ป้ายก็อยู่นู่น มานี่ได้เร็ว
มามานี่ ลบเก้าเอาป้ายมาเร็ว
ร่มเกล้าตามด้วยโชคชัยครับเจ้าของคดีมาดู
ป้ายมา
เออมา
โชคชัย
เฮ้ยเฮ้ย
ถูกแล้วไม่ต้องขยับแล้วโชคชัยถูกแล้ว
ถูกแล้วไง ร่มเกล้าโชคชัย
ปล้นทรัพย์เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมครับ เวลาประมาณตีสองสี่สิบครับ วันเวลาเกิดเหตุนะครับ คนร้ายนะครับก็คือสามคนนะครับ ขับรถจักรยานยนต์สองคันนะครับ แล้วก็มาถึงที่จุดเกิดเหตุ พบผู้ผู้เสียหายนะครับ มีอยู่คนเดียวผู้หญิง แล้วก็ก็ลงมาหนึ่งคนครับ แล้วก็ขู่ว่าให้ส่งทรัพย์สินมานะครับ ทีนี้ผู้ผู้เสียหายไม่ยอมครับ ก็เลยมีการ เอ่อเอ่อยื้อยุดนิดนึงนะครับ แล้วเขาก็เลยใช้อาวุธปืนเนี่ยตบตีที่ศีรษะได้รับบาดเจ็บแล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือและปิดนะครับ แล้วก็หลักฐานอื่นๆ แล้วก็เลยได้ตัวมาครับผม
ครับก็ถือว่าทางผู้การนครบาลสี่เนี่ยท่าน ท่านกบเนี่ยกับลูกน้องก็ทำผลงานได้ แต่ละท่านเนี่ยนะมีประวัติค่อนข้างจะโชคโชนอันนี้อันนี้เคย ติดคุกมาหกครั้งแล้วนะ แต่ไม่ได้นั่นนี่นะแต่แล้วก็คนนี้ก็ครั้งหนึ่งคนนั้นก็สามครั้ง นะครับ ทั้งสามท่านเนี่ยมีอะไรจะพูดไหมว่าฝากเตือนไปหน่อยไหมไหม เออเอาเอาหัวหน้าแล้วกัน ขอโทษขออะไร
เสือใหญ่
ผมก็อยากจะขอโทษครับ แต่ผมว่าทำไปแล้ว ตีศีรษะ
ตระเวน แล้วก็พอเห็นเหยื่อยืนอยู่ก็หยุดรถก็เดินไปเอาปืนจี้เพื่อจะขอทรัพย์สิน แต่บังเอิญเนี่ย อ่ะต่อไป
ครับต่อ